One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พล คนรากหญ้า พาท่านผู้ชมมาชมเจ้าชายสี่ฮะ นี่คือโฉมหน้าเจ้าชายสี่ครับ ตอนนี้แต่งตัวไปแล้ว 20% นะครับ แต่งตัวไปแล้วแค่ 20% เอง ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะนะ เดี๋ยวรออีกสักพักนะฮะ เดี๋ยวรออีกสักพักเจ้าชายสี่คันนี้จะหล่อนะ จะหล่อเหลาเอาการทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถไถนั่งขับนะฮะ รถไถดัดแปลง รถไถนั่งขับคันนี้ จากค่ายช่างโอ ท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆฮะ ตัวนี้ผมใช้ใบขัดไม้ขัดนะครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จ ผมจะชุบโครเมียมนะ ชุบโครเมียม ผมสั่งสีโครเมียมมาแล้วนะครับ ชุดนี้ผมจะพ่นโครเมียมทั้งหมดเลยนะฮะ ผานใบมีดด้านหน้าผมก็ถอดออกนะครับ ผมถอดออกไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ที่หลังทำสีใหม่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวมิชลินยังไม่หมดนะครับ ผมจะใส่ตัวมิชลินตรงนี้ทั้งสองตัวนะครับ หรืออาจจะใส่ด้านบนด้วย ด้านบนตัวเล็กสามตัว แล้วก็ตัวใหญ่ทางด้านขวามือนะฮะ แล้วก็จะสั่งกระจกตัวใหญ่อีกหนึ่งบานนะครับ กระจกมองข้างอีกหนึ่งบาน นี่คันนี้หล่อเอาการทีเดียวนะครับเพื่อนๆฮะ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไง ถ้าท่านใดที่สนใจอยากมาจีบนะ วันนี้เอามาให้ชมกันพอน้ำลายไหลเฉยๆนะฮะ <laughs> ไฟยังไม่ได้ต่อนะครับ แต่ว่าติดตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งไฟท้ายตรงนี้อีกนะ ไฟสองท้ายนะครับ สองดวงตรงนี้นะฮะ ไฟสองท้ายสองดวง นี่ล้อกระทะนี่ผมซื้อมาแล้วครับ ผมซื้อล้อกระทะ 6 ล้อมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปกลึงหน้าแปลนเจาะรูใหม่นะฮะ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาคู่หนึ่งนะ คู่ละ 2,000 นะครับ กระทะ 6 ล้อมือสอง นี่พาเจ้าชายสี่ไปเที่ยวแล้วนะ นี่ โอ้โห พาไปเลาะเนี่ยพาชายสี่มาเลาะหมู่บ้านนะ ไปหาช่างเนตร เดี๋ยวไปจีบช่างเนตรกัน